สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบสุขฟาร์มนะคะ ก็จะมา สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูอาหารด้วงสาคูนะคะ ว่าอาหารหมดแล้วควรเติมหรือว่าควรเปลี่ยน แล้วก็อาหารแบบไหนที่ยังใช้ได้อาหารแบบไหนที่ควรจะทิ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ทางพบสุขฟาร์มนะคะ ก็จะพามาดูแล้วก็พามาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการดูอาหารด้วงสาคูค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะสงสัยใช่ไหมคะว่าอาอาหารด้วงหมดหรือยัง อาหารแบบนี้ยังสามารถ กินต่อได้ไหมยังสามารถใช้ต่อได้ไหม อาหารแบบไหนที่ควรจะทิ้งได้แล้วควรจะเติมนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูว่าอาหารด้วงแบบไหนที่ จะต้องเปลี่ยนนะคะ ปกติแล้วอาหารด้วงถ้าเป็นสูตรมันนะคะ มันก็จะหอมหอมมันเนาะกลิ่นมันก็จะออกหอมหอม ถ้าเกิดว่าอาหารหมดอ่ะกลิ่นมันก็จะออกเหมือนกลิ่นดินเลย กลิ่นดินแล้วก็สีจากที่จะสีสดๆสีมันมันก็จะกลายเป็นสีดินแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ถือว่าอาหารหมดแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนอาหารหรือว่าคัดด้วงขายออกไปได้เลย แล้วก็ที่เหลือแล้วก็เอามาขุนอ่าจากที่ฟาร์มเนาะวันนี้เราก็จะคัดด้วงออก ตัวใหญ่เราก็คัดออกส่วนตัวเล็ก มันก็จะมีเล็กไซส์แบบไซส์ไซส์เล็กมาก แล้วก็ไซส์แบบ ตัวกลางที่สามารถโตต่อไปได้อีกเนาะวันนี้เราก็จะ เอาตัวนี้แยกไปขุนต่อนะคะ อ่าการดูอาหารว่าอาหารแบบไหนหมดอาหารแบบไหนยังใช้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะดำๆแบบนี้เลยเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดู ดำๆแบบนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังเป็น สีแบบนี้อยู่สีแดง แดงๆหอมๆมันยังมีกลิ่นหอมกลิ่นมันอยู่นะ เนี่ยเอามาเทียบกันเลย แบบนี้ คืออาหารหมดละแบบนี้คือยังใช้ได้ยังสามารถกินต่อได้อยู่เพราะว่าอาหารมันยังมีอยู่แล้วก็กลิ่นมันยังหอมอยู่ถ้าแบบนี้มันจะเป็นกลิ่นดินไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้ กลิ่นมันก็จะยังหอมมันหมักอยู่นะคะตัวนี้ด้วงสาคูก็ยังสามารถกินต่อได้อยู่อันนี้ยังสามารถต่อได้เป็นอาทิตย์นะคะยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะถ้าเป็น ยังเป็นอาหารตัวแดงๆสีแดงๆแบบนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าสีดำแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นดินเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยเพราะอาหารไม่มีแล้วอาหารหมดแล้วนะคะ อ่าอาหารหมดแล้วก็ดูง่ายๆค่ะสำหรับเทคนิคการดูว่าอาหารหมดไม่หมดก็ถ้าอาหารหมดมันจะเป็นสีดำไปเลย ดำๆนี่ โฟกัสกล้องหน่อย ดำๆแบบนี้ค่ะดำๆแบบนี้ อันนี้อาหารหมดแล้วเนี่ย อาหารหมดแล้ว เราก็จะ ด้วงก็จะตัวโตแล้วนะคะ พอตัวโตแบบนี้แล้วก็คัดขายได้เลย อาหารหมดแล้วเราก็จะแยกออก แยกตัวเล็กออกเพื่อเอาไปขายอ่าวันนี้ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการดูว่าอาหารด้วงสาคูหมดหรือยังนะคะ ก็ดูแค่ง่ายๆเลยดูสีแล้วก็ดูกลิ่น ถ้าสีดำแบบนี้ถือว่าอาหารหมดก็ เอาด้วงคัดด้วงออกแล้วก็ขุนได้เลย ตัวโตก็นำไปขายตัวเล็กเราก็จะ เอาไปขุนต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการขุนอีกรอบนึงนะคะ ในคลิปหน้า ในตัวนี้ อ่า จะสอนเทคนิคอีกนิดนึงคือถ้าเกิดว่าด้วงสาคูอาหารมันหมดแล้วอ่ะ แล้วเราให้ยังอยู่ให้ยังให้ด้วงสาคูอยู่ต่อในตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดกระบวนการอ่าการเมื่ออาหารหมดแล้วอ่ะด้วงสาคูก็จะรู้ภายในตัวเลยว่า อาหารมันหมดเขาก็จะทำชีวิตรอดโดยการ เข้าฝักอ่าเขาก็จะใช้ใยกากมะพร้าวอันที่มีไม่เยอะมีน้อยนิดเนี่ยเข้าฝักแต่ว่ามันก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่า ตัวมันอายุยังไม่ได้ พออายุยังไม่ได้ปุ๊บ ตัวด้วงสาคูเข้าฝักเนี่ยมันก็จะทำให้ด้วงสาคูตัวเล็กแล้วก็ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เกิดมาก็จะ ไข่จะไม่ดกนั่นเอง คือมันไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอาหารหมดแล้วก็ ดูอันชันค่ะ <laughs> อาหารหมดแล้วก็แนะนำให้แยกตัวใหญ่ขายตัวเล็กก็ขุนต่อแค่นั้นเองค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการดูว่าอาหารหมดไม่หมดนะคะ นิดเดียวเองเนาะค่ะยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube นะคะ พบสุขฟาร์มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ถามได้นะคะ ว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเนาะ วันนี้ก็เกี่ยวกับการดู อาหารด้วงสาคูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ การเติมอาหารด้วงสาคูยังไงไม่ให้น็อกค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้ทางนี้ทางนี้บ๊ายบายทางนี้ทางนี้